อันนี้ ตรงหน้าโรงเรียนแล้วครับโรงเรียน เอ่อ สุเทพวิทยาลัยฮะโอเคยกอ่ายกไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มมากไม่ต้องก้มมาก จ้าไม่ต้องก้มมากครับคุณพี่ขา เข้าในแถวนะในแถวนะสุภาพสตรีนะ โรงเรียนศรี โรงเรียนสุเทพวิทยาลัยครับนะฮะอำเภอบ้านหมี่จังหวัด อ่าลพบุรีไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมากโอเคยกได้ยกครับยกได้ยกเลย แป๊กเดียวคนเดียวยกได้ยกไหวสองแป๊กซ้อนเลยสองแป๊กทับซ้อนเลยสองแป๊กซับซ้อนเลย ซ้อนเลยซ้อนเลย อาจับของครับคุณครูจับของถวายครับจับของถวาย โอเคครับตัวเล็กไม่ต้องก้มมากไม่ต้องก้มมากหลวงตาไม่ต้อง โอเคครับ เอาหมวกออกเอาหมวกออกโอเค เอา นี่คือเด็กนักเรียนนะฮะเด็กนักเรียนพร้อมครูบาอาจารย์ โรงเรียนสุเทพวิทยาลัยครับฝั่งตรงข้ามนะฮะ โอเคครับพยายามพยายามชิดหน่อยชิดหน่อยอย่าซ้อนสามครับซ้อนสองพอ เอาเข้ามาใกล้ๆเลยชิดเลยชิดเลย อ่านี่คือเด็กนักเรียนนะครับเด็กนักเรียนพร้อมครูบาอาจารย์นะครับ โอเคครับโอเคครับ เป็นภาพที่น่ารักมากครับนักตัวเล็กตัวน้อยครับพร้อมกับคุณครูครูบาอาจารย์นะครับ เอาไปดูใน YouTube เถอะเอา เอา อ่าเป็นคลิปช็อตเด็ดนักเรียนครับนักเรียนวัด เออผมก็จะผิดอยู่เรื่อยเลย <laughs> โรงเรียน โรงเรียน อ่า สุเทพวิทยาลัยครับ
ยกครับยกไหวไหม